การแจ้งข้อมูลข่าวสารเพื่อความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานคลิกที่ปุ่มไอคอนด้านล่างของจอ ที่หน้าแจ้งข้อมูลข่าวสารจะมีส่วนของแผนที่ให้กำหนดตำแหน่งที่ต้องการแจ้งข้อมูล โดยสามารถพิมพ์ค้นหาที่ช่องด้านบนเพื่อค้นหาสถานที่ หรือคลิกที่ปุ่มไอคอนหมุดสีแดงเพื่อใช้ตำแหน่งปัจจุบัน เมื่อเลือกตำแหน่งแล้วให้เลื่อนลงมากรอกข้อมูล ดังนี้ ชื่อสถานที่ เรื่องที่คุณรู้สึกไม่ปลอดภัยสามารถอัดเสียงแทนการพิมพ์ได้ ประเภทของเรื่องที่รู้สึกไม่ปลอดภัย แนบรูปภาพวิดีโอหรืออัดเสียงเพิ่มเติมได้ ข้อความเพิ่มเติมประกอบเรื่องที่แจ้งโดยสามารถอัดเสียงแทนการพิมพ์ได้ จากนั้นให้ผู้ใช้งานติ๊กยืนยันว่าข้อมูลดังกล่าวเป็นความจริง และคลิกที่ปุ่มยืนยันการแจ้งข้อมูล เป็นอันเสร็จสิ้นการแจ้งข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน